ลูกค้านำเครื่อง Huawei touch screen เองแล้วก็จอเป็นเส้นตรงกลางนะครับมาซ่อมนะฮะก็ต้องเปลี่ยนจอนะครับ อันนี้เป่าลมร้อนนะครับแล้วก็แซะจอออกมา ต้องเอาไขควงขันตัวล็อกตัวสแกนลายนิ้วมือออกมานะครับแล้วก็ปลดล็อกสแกนลายนิ้วมือโอเคนะครับคราวนี้ก็ขันชุดบนออกนะครับแล้วก็นำไดร์เป่าลมร้อนนะครับเอาแบตเตอรี่ออกตรงนี้ต้องมาระมัดระวังนิดนึงนะครับโอเคเอาแบตเตอรี่ออกแล้วก็ปลดสายสัญญาณดึงตัว IC ชุดบนออกนะครับแล้วก็นำมา warm จอนะครับแล้วค่อยๆแซะจอออกมา ต้องทำระมัดระวังตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้เอาจอใหม่มาลอง test ดูโอเค กดได้ปกติก่อนที่เราจะทากาวนะครับ เมื่อ test ผ่านแล้วก็เอามาทากาวแล้วก็ประกบกันเข้าไป แล้วก็ประกอบทุกอย่างเข้าเหมือนเดิมนะครับ ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับขั้วจอแล้วก็ใส่แบตประกอบชุดบนนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ขันตัวสแกนลายนิ้วมือกลับเข้าไป ทากาวนะครับ ฝาหลังแล้วก็ค่อยๆ ปิดฝาหลัง ตรงนี้เราก็มา test ครับว่าใช้งานได้ดีปกตินะครับ ตอนนี้ก็เหมือนได้จอใหม่เลย ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ จอรุ่น